อ่าสวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะ อันนี้รับเข้ามาเคสเมื่อคืนนะ ก็จะมี รถประสบอุบัติเหตุนะฮะก็คือจะมีพวกแก้มบังโคลนนะเดี๋ยวเราต้องเปิดดูอีกทีมีอะไรบ้างนะครับ กันชนหน้า อ่า กระจกหน้าแตกนะฮะแล้วก็ กระจกมองข้างประตูนี่น่าจะต้องเปลี่ยน ทั้งบานนะ บุบ ก็จะมีถากๆนะแถวขอบกระบะนี่ถากๆตามนี้เลยนะฮะแล้วก็มี ยางหน้าแตกนะฮะ อ่าช่วงล่างต้องดูอีกทีนะว่าเป็นยังไงบ้างนะ หลังจากชำแหละแล้วนะมาดูความเสียหายซับในไม่เป็นไรนะครับ มีอันนี้คดหน่อย ตัวนี้คดปีกนกบนนะ แล้วก็ซับ ซับตัวนี้นะ แล้วก็ประตูเปลี่ยน ประตูเปลี่ยนนะ แกะออกเลย พวกเนี่ยทะวงทะเบียนอ่ะแก้มเนี่ยเปลี่ยนนะฮะ ก็จะมีพลาสติกมุม มุมกันชน นะพลาสติกชายล่างเนี่ยแกะ อ่าตามนี้นะ หลังจาก ประกันอนุมัติแล้วนะเดี๋ยวเราจะเอาไปอู่ช่างสามอู่สีนะที่พานทองนะครับอันนี้เราจะเอาไปเก็บรายละเอียดอีกทีนะฮะคันนี้นะสำหรับคันนี้ งานประกันนะอันนี้ครับ โอเค หลังที่เราคุมราคาเสร็จนะฮะอันนี้ก็ประกันอนุมัติเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปนะฮะก็คือส่งไปที่อู่นะฮะอู่ช่างสามนะฮะ บาดแผลก็จะประมาณนี้เลยนะฮะก่อนที่เราจะทำการแก้ไขนะครับ จะมีรายละเอียดเก็บตามนี้นะมือเปิดประตูด้วยนะแล้วก็ประตูเปลี่ยนทั้งบานกระจกมองข้างนะ กระจกหน้าร้าวนะ อืม อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะฮะแก้ม ล้อกระทะยาง อ่าชายบังโคลนนะเราตัดมาเป็นชิ้นๆแบบนี้เลาะแล้วก็มาประกอบอีกทีนะฮะอ่าขึ้นรูปแบบนี้เลย งานสีก็เราพ่นในห้องอบนะมาตรฐานครับไม่ต้องกลัวนะฮะสีออกมาเนียนไม่มีเม็ดฝุ่นแน่นอนนะเม็ดสีโรงงานนะฮะ อ่าสำหรับคันนี้นะก็เสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะมี รถที่เกิดอุบัติเหตุนะก็ที่ก็มีทำสีตรงนี้ทั้งแถบนะครับแล้วก็กันชนนะ เปลี่ยนแก้มเปลี่ยนกันชน มาประตูนะฮะแล้วก็ ชายนี้ก็ซ่อมนะฮะเก็บสีงานสีที่โดนถากๆมานะ อ่า ฝากระโปรงก็เก็บซ่อมนะครับ ฝากระโปรงดุ้ง กระจกมองข้าง เปลี่ยนกระจก กระจกบังลมหน้านะฮะ ทั้งชุดพร้อมติดฟิล์มนะฮะ อ่า รอรอกลับบ้านไปเลย อ่า งานงานสีเราก็รับนะ อันนี้โดยอู่ช่างสามนะ อู่สีนะ อ่า ทีมงาน สีสวยแน่นอนนะฮะ สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะฮะ เต็มระบบนะฮะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง นะฮะ เรื่องรถทาทา นึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ